สวัสดีค่ะ ดิฉัน 10610087 นางสาวภัทรินทร์สมออสวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่ธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ สามารถปรับใช้ในยุคการขยายตัวของดิจิทัล กรณีศึกษา บริษัท Matching Maximize Solution จำกัดมหาชน โดยวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 1. เพื่อศึกษาวิธีการปรับตัวด้านการตลาดของธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ในยุคการขยายตัวของดิจิทัล 2. เพื่อทราบมุมมองเกี่ยวกับการปรับตัวสู่การตลาดดิจิทัลของธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ และ 3. เพื่อหากลยุทธ์ทางการตลาดที่ธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ สามารถปรับใช้ในยุคการขยายตัวของดิจิทัล ในวิธีการเก็บข้อมูลของวิจัยครั้งนี้นะคะ เราเป็นวิจัยเชิงคุณภาพ โดยใช้การเก็บข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง ประกอบกับการสัมภาษณ์เชิงลึก จากฝ่ายการตลาดและเลขานุการบริษัทและกฎหมายจำนวน 3 ท่านด้วยกันค่ะ โดยกรอบแนวคิดของเรานะคะ ตัวแปรต้นมีอยู่ 2 ตัวแปรด้วยกันก็คือ 1. วิธีการปรับตัวด้านการตลาดของธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิง 2. มุมมองเกี่ยวกับการปรับตัวสู่การตลาดแบบดิจิทัลของธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ ในตัวแปรร่วมนะคะมี 2 ทฤษฎีด้วยกันก็คือ ทฤษฎีการปรับตัวแล้วก็ทฤษฎีการตลาดและการตลาดดิจิทัลค่ะ ตัวแปรตามมีคือกลยุทธ์ทางการตลาดที่ธุรกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงขนาดใหญ่ สามารถปรับใช้ในยุคการขยายตัวของดิจิทัลค่ะ ซึ่งผลการวิจัยนะคะก็พบว่าทางบริษัท Matching Maximize Solution มีการปรับตัวสู่การขยายตัวของดิจิทัล ดังนี้ค่ะ ในด้าน Customer นะคะ บริษัทได้เพิ่มเกี่ยวกับธุรกิจคอนเทนต์ บ้านเรือนไทย และ Tailor Made Service ที่เป็นปรับใช้การบริการตามความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้านั่นเอง ส่วนในเรื่องของ cost นะคะ คือเรามีการเพิ่มส่วนลดให้แก่ลูกค้า credit term นานขึ้น และรักษามาตรฐานการกำหนดราคาค่ะ 3. ด้าน convenience นะคะ ก็คือเรามีการโทรใช้ LINE และอีเมลเพิ่มมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปติดต่อโดยตรงกับลูกค้าค่ะ แล้วก็ในด้านของ communication นะคะ คือเราทำแต่สิ่งที่มีคุณภาพสร้าง connection ในวงการค่ะ ในเรื่องของ experience คือบริษัท Matching Maximize Solution จำกัดมหาชนเนี่ย ได้ทำการถ่ายทำภายใต้ระบบปิด ซึ่งสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ ในด้านของการแลกเปลี่ยนหรือ exchange คือเราให้บริการด้วยบุคลากรมืออาชีพ อุปกรณ์ครบครัน แบบ one stop service และความจริงใจซื่อสัตย์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นในด้านของ evangelism ซึ่งอันเนี้ยคือการเป็นสาวกและบริษัท Matching ใช้วิธีการนี้โดยการให้บริการผ่านอย่างมืออาชีพด้วยบุคลากรที่มีความรู้และทักษะในการใช้อุปกรณ์ค่ะ และพัฒนา Facility ตลอดจนพัฒนาทักษะการให้การดำเนินการต่างๆ ให้เทียบเท่ากับมาตรฐานของต่างประเทศ ต่อมาก็คือในเรื่องของ communal activation นะคะ ทางบริษัทได้ใช้โดยวิธีการให้บุคลากรผู้มีความรู้และทักษะ คอยให้คำแนะนำตลอดการดำเนินงานของลูกค้าค่ะ และสุดท้ายนะคะคือเรื่องของ conversation and commercialization ทางบริษัทใช้พันธมิตรคือเน้นการเป็นพันธมิตรที่จริงใจและเชื่อถือได้ของลูกค้า และการมีมาตรฐานและศักยภาพที่โดดเด่น สรุปผลการวิจัยข้อที่ 2 นะคะ ก็คือตอนนี้ทางบริษัทกำลังอยู่ในขั้นตอนที่เป็นกลไกการควบคุมและกลไกการคิดรู้ คือตระหนักรู้ถึงสิ่งเร้าที่เป็นการปรับตัวของดิจิทัลที่เติบโตมากขึ้น แต่ยังไม่ได้ปรับตัวใช้อย่างจริงจังค่ะ ดังนั้นมาสู่วัตถุประสงค์ที่ 3 นะคะ คือเราจากการวิจัยในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 มาทำให้เกิดกลยุทธ์อยู่ 3 กลยุทธ์ด้วยกัน ก็คือกลยุทธ์การสร้างสรรค์ร่วมกัน กลยุทธ์ระบบเงินดิจิทัล และกลยุทธ์การเข้าถึงสินค้าและบริการได้จากทุกแห่งทั่วโลก ซึ่งกลยุทธ์การสร้างสรรค์ร่วมกันเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พนักงานบริษัทไปจนถึงลูกค้าเองในการตรวจสอบและพัฒนางานออกแบบการบริการ ส่วนกลยุทธ์ระบบเงินดิจิทัล อันนี้จะเป็นกลยุทธ์ทางการตั้งราคาแบบยืดหยุ่น โดยอ้างอิงจากความต้องการของตลาดลูกค้าแต่ละราย จะได้ราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับรูปแบบของการซื้อที่ผ่านมา ประวัติการซื้อและข้อมูลอื่น ๆ ของลูกค้า ซึ่งราคามีความยืดหยุ่นเหมือนค่าเงินที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของตลาด และสุดท้ายคือกลยุทธ์การเข้าถึงสินค้าและบริการได้จากทุกแห่งทั่วโลก คือการเน้นการสร้าง customer journey และ experience บนออนไลน์แพลตฟอร์มให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ